เรื่องพลังงานเรื่องง่าย รอบรู้ทุกแง่มุมในโลกพลังงานอย่างมีสไตล์ ในรายการ Easy Energy ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 19:30 น.ถึง 20 น.กับดลฤดีชัยสมบัติ พิสิทธิ์ช้างพลายงามและทีมงาน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Easy Energy นะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ 15 กุมภาพันธ์ 2559 อยู่กับดิฉันดลฤดีชัยสมบัติค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมพิสิทธิ์ช้างพายงามครับ
สวัสดีค่ะดิฉันกลินาราเอ็มสะอาดค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพิ่งไปไหนกันมา
อยู่บ้านค่ะ
เหมือน
อยู่บ้านเหมือนกันเลยฮะตอบ
<laughs>
ไม่
พร้อมกันเลย
อยู่บ้านค่ะ
ไม่ได้อยู่บ้าน
ไม่ได้อยู่บ้านคุณไปไหนมาคุณพา
เร่ร่อนผมไปเร่ร่อน
แฟนไปดินเนอร์ที่ไหนมาคะ
เฮ้ย
อ๋อวันวาเลนไทน์เหรอครับ
คุณพิสิทธิ์เขายังโสดอยู่
ใช่
อ๋อไปวัดครับ
โอ้ไปวัดไปวัด
ทำบุญที่บ้าน
ไปวัดครับไปวัดเข้าวัดเข้าวา
อ๋อ ทำบุญ ทำบุญกับพระที่บ้าน
โอ้โห เห็นแล้วเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
<laughs> นึกออกใช่ไหม
คุณรายงานค่ะรายงานสดมา
<laughs> นะคะ
ผมเห็นแล้ว วันนี้ มีเรื่องอะไรดีๆที่จะมาฝากบ้าง
อ๋อ วันนี้อยากจะพูดเรื่องLPG
อืม
อีกรอบหนึ่งนะคุณวิสิทธิ์
อืม
วันนี้ประเด็นไหนล่ะเนี่ย
เพราะว่า คือคราวที่แล้วเราคุยกันเรื่องที่ว่า กบง
กบง
อนุมัติเรื่องการลดราคาการอะไรสำหรับ
ใช่
LPG ในเดือนกุมภาพันธ์ใช่ไหมคะแล้วก็มีรถแมพ
ครับ
ที่ยกเลิกค่าขนส่งการชดเชย
อ่าใช่ใช่ครับ
อืมค่ะ
ไป หน้าคลังของปตท.เพื่อที่จะเดินหน้าไปสู่การเปิดเสรี
ครับ
LPG อย่างเต็มรูปแบบ
ครับผม
อืมค่ะ
อันนี้วันนี้อยากจะมาพูดเรื่องต่อเนื่องจากวันนั้น
อืม
ว่าหลังจากวันนั้นแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างในวงการ LPG
อ๋อ
อืมค่ะ
ฝุ่นตลบ
โอ้น่าสนใจมาก
ฝุ่นตลบไหม
ก็นิดหน่อย <laughs> นิดหน่อยนะ
<laughs>
แต่ว่าวันนี้เนี่ยก่อนไปคุยเรื่อง
ครับ
LPG วันนี้เรามีข่าวน่าสนใจ
เอาวันนี้มีข่าวดีมีเรื่องน่าสนใจมา
นะคะ ปีนี้ต้องเน้นมากๆเลย
อืม
ใช่ใช่ใช่
นะเรื่องส่งออกเรื่องอะไรแบบนี้
เรื่องส่งออกใช่ครับ
นะคะ
คือทางสำนักงานส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะฮะได้เตรียมคณะผู้ซื้อ ผู้นำเข้ายางพาราจากทั่วจากประเทศทั่วโลกนะ เข้ามากว่า100บริษัทเดินทางมาประเทศไทยเลย
เอามาคุยกัน
อืมค่ะ
อ่าใช่
เลยจะขายยางใช่ไหม
เพื่อมาร่วมกันเจรจาการค้าและจับคู่ธุรกิจกัน ซึ่งเรื่องเนี้ยผู้ประกอบการที่สนใจนะ
ค่ะ
จะเข้ามาเนี่ยเป็นจำนวนมาก ซึ่งจะมีการประชุมกันจะมีการจับคู่กันเนี่ยเขาเรียกเหมือนแต่งงานเลยนะ
อืมค่ะ ฮะจับ
คือวันอะไร
แมทชิ่งเขาเรียกว่าแมท
คู่
แมทชิ่งใช่
ชิ่ง
ระหว่างวันที่ 29 กุมภาพันธ์ถึง 2 มีนาคมนี้ โดยจะเริ่มเจรจาครั้งแรกเนี่ยวันที่
อืม
29 นี้ ที่จะมีขึ้นที่ห้องวิภาวดีบอลลูมโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์ลาดพร้าว
ค่ะ
ในนี้ชื่อยาวนะ
ใช่
ค่ะ
เรียกยากมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งนะถ้าเกิดผู้สนใจ
อ่าฮะเล่น เรื่องยางพาราเอามาแมทชิ่งกัน
ผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ยางไทยเนี่ยสนใจจะเข้าร่วม
อืมค่ะ
สามารถติดต่อได้หมายเลข 02 507 8311 ต่อเอ้ยถึงนะครับ
838 81
838381 โอเค
อืม ก็
ภายในวันที่19นี้นะ
19 กุมภาพันธ์นี้อ่าฮะ
อืม 70คู่
ครับผม
อุ้ย
สาย
ถึงวันศุกร์นี้เอง
ใช่ต้องรีบนะฮะเพราะว่าตอนนี้ยางพารา
ต้องรีบแล้วนะคะ แล้ว ควรนะควรมาอย่างยิ่งเลยนะผู้ประกอบการควรจะมาคุยนะเผื่อมีช่องทาง
ต้องควรจะมาอย่างยิ่ง นอก ใช่
อือฮึค่ะ
อืมค่ะ
มีช่องทางที่ดีๆขึ้นยางคุณจะได้ขายได้มากขึ้น
อ่า ค่ะอือฮึ
อืม
นอกจากนี้แล้วเนี่ยทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเองเนี่ยณประเทศฮ่องกงณฮ่องกงไม่ใช่ประเทศฮ่องกงไม่ใช่ประเทศเขตการค้าพิเศษ
อืมค่ะ ถูกต้องค่ะ
อืมค่ะ
อืม
บอกว่ารายงานว่าในปี 2559 เนี่ยตั้งเป้าหมายที่จะส่งออกข้าวไทยไปฮ่องกงให้ได้เพิ่มขึ้น
ค่ะ อ่า
อืม
หรือมีสัดส่วนแบ่งตลาดอยู่ที่ 65-70%
อืม อืม โอ้เยอะนะ
อื
เพิ่มขึ้นจากปี
ม
อือฮึ
2558 ที่มีสัดส่วนอยู่แค่
โอ
อืม้ค่ะ
60%
เป้าเยอะเป้าเยอะอืมค่ะ
นี่นะฮะ โดยจะทำให้ประเทศไทยมีส่วนแบ่งในตลาดข้าวฮ่องกงสูงที่สุดในรอบ
อือฮึ
5 ปี
ค่ะ
โอ้
อืมค่ะ
อันนี้ก็
เป็น
นะเป็นข่าวดีนะที่เราจะต้องเจาะตลาดกัน
ข่าวดีนะ เมื่อกี้สินค้าส่งออกของเรานี่อันดับหนึ่งอันดับสองเลยนะ
อืมข้าวกับ
ใช่
ยางพาราข้าวโอ้โห
ยางพารา
ตอนนี้ยุทธศาสตร์ของประเทศ
อือฮึ
อืม
กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเอง
อือฮึ
ก็เตรียมที่จะเจาะตลาด
ค่ะ
อืม
สินค้าประเภทกลุ่ม สินค้าโอท็อปไทยแบรนด์
อืมตอนนี้กำลังรุกเลย
เขาเจาะกลุ่มไหนเจาะกลุ่ม
อือฮึ
CLMV คืออะไรบ้าง
อืม
ค่ะ
Cambodia
อืม
ลาวเมียนมา เวียดนาม
เวียดนาม
อือฮึ
โดยนโยบายของเนี่ยมาจากพระท่านรองนายกรัฐมนตรีสมคิดจาตุศรีพิทักษ์
ค่ะ
อืมค่ะ
โดยเขาจะเริ่มเจาะตลาดแรกที่สำคัญนะคือเจาะตลาดกลุ่มพนมเปญในเดือนกุมภาพันธ์นี้
อืม อือฮึ
อื มค่ะ
ค่ะ
อันนี้ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสส่งออกสินค้า OTOP ได้มากขึ้น
ค่ะอืม
และนอกจากนี้เนี่ยทางกรมเองยังไม่ได้จัดกิจกรรมทางการตลาดของ CLMV เนี่ย
อือฮึ ค่ะ
มาแล้วกว่า 20 กิจกรรมนะ
อื
อือฮึ
โอ้โหอันนี้น่าสนใจ
ม
เดินสายกัน
ใช่
<laughs> มันเลยอืม
และตอนนี้คือทางกลุ่ม ตลาดแรกที่เขาจะไปคือพนมเปญ
อือฮึ
กัมพูชาจะมีขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
ระหว่างวันที่ 3 ถึง 7 กุมภาพันธ์
อ่าผ่าน
ผ่าน
ที่ผ่าน
มาแล้ว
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 เขาไปทำมาแล้ว
ไปทำมาแล้วเรียบร้อย
เดินสายนะอือฮึ
นอกจากนี้ยังมีจัดงานดังกล่าวในกรุงมะนิลาย่างกุ้งโฮจิมินห์เวียงจันทน์ปะ
เวียงจันทร์
น่าไปทั้งนั้นเลย
แต่ละจังหวัดน่าไปเนาะ
น่าไปมากแต่ละเมือง
มีอะไรแปลกเปลี่ยนสำคัญ
อืม
เขาพัฒนาขึ้นไปเยอะแล้วนะ
อืมค่ะ
กำลังซื้อเขาเพิ่มขึ้นแล้วแหละณปัจจุบันเนี่ย
โอ้ยอัตราเติบโตเศรษฐกิจสูงพวกประเทศเหล่านี้นะคะอืม
ใช่ ครับผม นี่สำหรับผม
เหรอโอ้ย
วันนี้ก็มี
วันนี้มาเรื่องตลาดส่งออกล้วนๆเลยนะอืม
แหม นานๆทีนึงนะ
นานๆทีนึง
อ่า
เราอยากจะช่วยเหลือไง
ถูกต้อง
อยากประชาสัมพันธ์ให้คนไทยเนี่ยเข้าไป
ในเมื่อเปิดตลาดต่างประเทศแล้วจ้า
ครับผม
ภายในก็ต้องผลักดันให้ดี
อืมค่ะ
นะคะก็คุณสุวิทย์เมสินทรีย์นะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็บอกว่าเมื่อเร็วๆนี้เองกระทรวงพาณิชย์สัปดาห์ที่แล้วไง
ครับผม ครับผม
อืมค่ะ
ได้เสนอเรื่องไปคณะรัฐมนตรี
ครับผม
พิจารณาอนุมัติ งบกลางปีจำนวน 1,500 ล้านบาท
โอ้
อืม
1,500 ล้านบาท
หนึ่งภาพนะ
คณะรัฐมนตรีอนุมัติมาแล้วเมื่ออังคารที่ผ่านมานะ
ครับผม ครับผม
อืมค่ะ
คะ
ตอนนี้ก็เกิดกิจกรรมที่แท้จริง
บอกว่าเอามาใช้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ มีทั้งในส่วนของงบการขับเคลื่อนเศรษฐกิจภายในประเทศ 620 ล้านบาทนะคะ
ครับ ครับ
อืมค่ะ
แล้วก็งบสำหรับ การพัฒนาเศรษฐกิจระหว่างประเทศ อันนี้ก็ 880 ล้านบาท
อ
โอเค
นะคะ
ืม
โอ้โห
เอามาแบบเป็นงบประมาณผูกพัน3ปีเลยนะ จะไปสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจพวกฐานรากอะไรเงี้ย การพัฒนาเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนผู้ประกอบการขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็กหรือว่า
ครับผม ครับ
SME
ครับผม
นะคะ
อืมค่ะ
ก็หน่วยงานทำงานร่วมกับกระทรวงที่เกี่ยวข้องให้ทายเลยมีกระทรวงไหนมั่ง
อุตสาหกรรม
แน่นอน พาณิชย์แน่นอน
พาณิชย์แน่นอน
<laughs> กระทรวงมหาดไทยดี SME ใช่ไหม
<laughs> มาไทยอ่าใช่โอโอท็อปใช่
อืม
แล้วก็กระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ครับผม
ใช่ไหม
อ่า
นะคะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสวไง
<laughs> ขนาดย่อมเอส สสวถูก
ถูกว่านะคะก็ในเรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจภายในเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยกรมการค้าภายในเนี่ยเขาจะไปร่วมมือกับกรมการค้าต่างประเทศแล้วก็กรมทรัพย์สินทางปัญญา
ครับ
อืมค่ะ
ไปทำแผนเลยนะให้ความรู้แก่เกษตรกรไปผลิตสินค้าให้ตรงความต้องการของตลาด
ตลาด
แล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าไทย
ครับ
อันเนี้ยตั้งเป้าเลยนะว่า
อืมค่ะ
ครับผม
เกษตรกรเนี่ยจะมีรายได้เพิ่มขึ้น 15% เลยนะ
อืมเยอะนะ
อืม
แล้วก็จะ นี่แหละผลักดันการจัดตั้งศูนย์กระจายสินค้าเข้าสู่ตลาด CLMV ด้วยที่บอกเมื่อ
อ
อ๋อก็มาโยงกับืเรื่องของผมมา
กี้
มค่ะ
สิ
ถูกต้องนี่ไงก็คุณไปเปิดตลาดแล้วใช่ป่ะอันนี้ก็ต้องทำภายในไง
ใช่ ต้องหาสินค้าไง
อืม
ต้องหาสินค้า
ส่วนเรื่องการพัฒนาการค้าระหว่างประเทศอันนี้จะให้กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศผลักดันเรื่องการค้าการลงทุนแล้วก็การท่องเที่ยวนะควบคู่ไปด้วยกันไม่ขายอย่างเดียวนะ
ครับ อืม
อืม
มันเป็นนโยบายนี่เขาเรียกว่าคุณสมท่านรองนายกสมคิดเคยพูดเอาไว้เป็นนโยบาย
ขายพ่วงไหมไม่เกี่ยว
อืมค่ะ
คือ
ใช่ไหม
จะต้องบูรณาการ
อืม
เป็นโรดแมพของทั้งจังหวัดต้องทำเป็นบูรณาการทั้งหมด
อืม ก็ไปด้วยกันเลยไงก็ดีแล้วไง
ทั้งท่องเที่ยวสินค้า
อืม
ทีเดียว
ผลิตภัณฑ์ยกระดับสินค้าเกษตรยกฐานะ
อย่าต่างคนต่างไปเลยคุณไม่งั้นเดี๋ยวจะเหมือนท่อบนถนนอะ
ครับ อ๋อใช่
สายไฟ
<laughs> คุณ
สายไฟ
นี่นี่
เปรียบเทียบได้เหมือนไหม
คุณเปรียบเทียบมาเห็นภาพเลยดิฉันแบบโอ้ยภาพแบบขึ้นมาเลยอ่ะจินตนาการชัด
ชัด ยุ่งเหยิง ยุ่งเหยิง
ถูกว่า
ชัดเจนมาก
ถูกว่า
ถูก
เออ
เดี๋ยวการค้าไปกระทรวงหนึ่งการลงทุนไปกระทรวงการท่องเที่ยวไปกระทรวง
นี่คือบูรณาการไปเลยทีเดียว
แค่เปรียบเรื่องท่อก็เห็นชัดแล้วว่าซ้าย
นะ
ซ้ายทางขวาทางอ่ะ
โอเคฮะ
เออคือนี่คือบูรณาการ
แล้วก็สรุปว่าประเทศไทยอ่ะบนถนนมีท่อไหมในโลก
<laughs>
<laughs> ขับตรงไหนก็หลบไม่พ้น
โอ้ยอย่าพูดอย่าพูดเจ็บเจ็บเจ็บอ่า
โอเค
แล้วก็จริงๆขึ้นสะพานลอยคุณยังมีโอกาสได้หลบหลีกก้มข้ามอะไรเงี้ยสายไฟอะไรเงี้ย
ใช่ เออ เออเออใช่
อ่านะ
นะมองเป็นเรื่องสนุกสนานด้วยนะคะ
โอเค ครับผมแต่ถือว่าเป็นเรื่องดี
แล้วก็อันเนี้ ยเป้าหมายก็อยู่ที่ตลาด CLMV เหมือนกันนะคะ
ๆอ่าครับผม
อืมค่ะ
ก็ในส่วนนี้เนี่ยตั้งเป้าผลักดันนะมูลค่าการค้าเนี่ยเพิ่มขึ้น 15%
โอ้
อืม
และการลงทุนเพิ่มขึ้น 20%
โอ้
อืมค่ะ
แต่ที่สำคัญคือจะพัฒนาแบรนด์สินค้าให้ได้650แบรนด์ภายใน 5 ปีนะคะภายใน
ครับ
5 ปี จากปัจจุบันมีอยู่ 500 แบรนด์
อืม
อืม ไม่มันมีทั้งแบรนด์เกิดใหม่และแบรนด์ตายไปก็มีนะฮะ
น่าสนใจมาก ถูกต้องนะคะ
บางส่วน
แล้วก็จริงๆ เมื่อวันที่ 3 ถึงวันที่ 7 ที่ผ่านมา
ครับ
ค่ะ
กระทรวงพาณิชย์เขาจัดงานไอ้นี่ไงแสดงสินค้าไทยที่เป็นสุดยอดแบรนด์ไทย
พอจับไปแล้วใช่
หรืองาน OTOP ไทยแบรนด์นะในต่างประเทศเป็นครั้งแรกที่คุณบอกเมื่อกี้ไง
ครับผม ที่บอกว่าพนมเปญ
อืม
ผู้ประกอบการไทยเขาเข้าร่วมกันแบบเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ครับ อ่านะข่าวดีๆสำหรับประเทศไทยนะ
ก็น่าสนใจ ข่าวดีๆสำหรับประเทศไทยนะคะ
ครับผม
อ่ะก็เดี๋ยวช่วงนี้ไปพักเบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาต่อกันเรื่อง LPG นะคะ
ครับผม
อืมค่ะ
เรื่องพลังงานเรื่องง่าย รอบรู้ทุกแง่มุมในโลกพลังงานอย่างมีสไตล์ ในรายการ Easy Energy ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 19:30 น.ถึง 20 น.กับดลฤดีชัยสมบัติ พิสิทธิ์ช้างพลายงามและทีมงาน